เปิดคลิปมาด้วยภาพน้องนินาของเราทานข้าวต้มมัดอย่างอร่อยอร่อย ไม่ทราบว่าทำให้ท่านผู้ชมหิวด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย อร่อยมากค่ะน้องนินาน้องนิท่าน confirm ค่ะ ที่มาของคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมเผอิญว่าพ่อของน้องนินาเขาที่อยู่เมืองไทยอะค่ะเขาอยากเห็นลูกสาวเขาเต้นท่าตลกตลกแล้วเผอิญว่าใน Facebook เขาก็มี pop up ขึ้นมานะคะสำหรับเป็นความทรงจำอะค่ะว่าน้องนินาเขาเคยเต้น
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะนโมบอกว่า นี่จะจำนินาไม่ได้แล้ว เป็นสาวแล้ว
แม่ผึ้งก็เลยให้น้องนินาเขาช่วยทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะเผื่อว่าพ่อเขาจะได้ชมเนาะ
อร่อยไหมครับลูก โอ้กินถั่วด้วยเห็นไหม <laughs> มีกล้วยไหมไหนกล้วยสิลูก โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
โหพี่เนท่านของเราก็ทานหน้าอร่อยมากเลยนะคะเขาชอบมากเลยค่ะทานไปประมาณ6อันได้ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวไปชมคลิปค่ะ
สวัสดีค่ะนินานะคะ นี่ก็คือนินาปัจจุบัน หนึ่งในนั้นก็เป็นนินาเหมือนกันท่านผู้ชมทายได้ไหมเอ่ยว่าคนไหนคือนินา ตอนนั้นนินายังไม่รู้จัก TikTok เลย พอดีคุณพ่อของนินาคิดถึงตอนที่นินาเคย Crazy Dance คุณแม่ก็เลยอยากมาโชว์วิดีโอเผื่อคุณพ่อจะหายคิดถึง แล้วเด็กคนนั้นนะคะ คนข้างหน้าก็คือนินา นินาดีใจที่นาเกิดมาเป็นเด็กกล้าแสดงออก งั้นนินาขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพูดคุยแล้วก็ตอบคำถามจากคลิปที่แล้วกันเนาะท่านผู้ชมสงสัยเข้ามาว่าต้นบอนสีใช่ของแม่ผึ้งหรือเปล่าตอบตรงนี้เลยไม่ใช่ค่ะ <laughs> แม่ผึ้งไม่กล้าเด็ดขาดโอ้โหต้นราคาสูงขนาดนั้นเนาะก็ไปได้มาจากอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็พอดีเพื่อนใน Facebook เนี่ยเขาโดนหนอนนะกินต้นบอนสีของเขาแต่ไม่ใช่ราคาแพงขนาดนั้นนะคะแม่ผึ้งก็เลยเอามาทำคลิปเฉยๆแต่ว่าต้นพุทธสุภโชคนะของที่บ้านแม่ผึ้งค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะแม่ผึ้งจะใช้เงินแพงๆหรือว่าสินค้าที่แพงๆก็คงจะมีแค่อาหารกับวิตามินดีๆให้ลูกอะค่ะ ถ้านอกนั้นแล้วก็คืออะไรก็ได้ค่ะเรียบๆง่ายๆไม่ต้องแบรนด์เนมอะไรแบบของมือสองอะไรแม่ผึ้งก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวคลิปนี้คงสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ ทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพของเด็กๆที่จะไม่เด็กแล้วนะคะ เผลอแป๊บๆก็จะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรมาแชร์มีอะไรมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังอีกเนาะ แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ